ทริปนี้ปิ๊นจะพาทุกคนขึ้นเหนือ ไปยังดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขา และธรรมชาติที่สดชื่นในฤดูฝน ที่นี่มีทั้งความเงียบสงบ และเสน่ห์ของกลุ่มชาติพันธุ์ปกาเกอะญอ ที่ใครได้เข้ามาสัมผัส ก็มักจะตกหลุมรักตั้งแต่ก้าวแรก ไปนอนโฮมสเตย์ท่ามกลางหุบเขา ตื่นมาชมหมอกบางๆ ที่ยังลอยอยู่ในอากาศ มองเห็นผืนนาขั้นบันได ชุ่มชื้น ซึมซับภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม บางครั้งการเดินทาง ก็พาเราเจอความสุขที่หัวใจตามหา แม่แจ่ม ป่าบงเปียง เชียงใหม่
Follow through, take your time. You move like water and taste like wine. You're holier than I am. Holier than I am.
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่แจ่มนะคะ ข้างหลังปิ้นคือนาขั้นบันไดที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยคือป่าบงเปียง เราถึงกันตอนประมาณสี่โมงเย็น ก็คือขับมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบแวะดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆนะคะ เดินทางกันตั้งแต่ช่วงประมาณตีสามจะตีสี่มาถึงนี่ก็ถ้าขับมาตรงๆเลยไม่แวะอะไรเลย มันก็ถึงก่อนแหละ แต่เราชิลไงสายชิล ชิลจัดแล้วก็ยังไม่ได้ที่พักด้วยนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยที่พักเยอะ แล้วเราก็ขับล้อๆๆๆดูเนาะพี่หมีเนาะว่าตรงเนี้ยมีที่พักที่ไหนบ้างอยากได้แบบวิวสวยๆเลย แบบตื่นมาตอนเช้าเห็นหมอกชมวิวนาขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือเป็นที่พักที่เป็นวิวนาขั้นบันไดแทบจะทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปดูกันนะก็จะเลือกเลือกเลือกไปตามทางนี้เลยว่าจะจะจองที่ไหนดี นี่ข้างบนเนี้ยมันไม่ใช่หมอกนะ มันคือก้อนเมฆ ตอนนี้เราอยู่กันละฟ้าเลยนะ เอื้อมมือไปถึงไหม
ไปเดินทางกัน
<laughs> เดินทางกันดีกว่า โอเค โอเค ไปเลยฮะ ตรงนี้วิวสวยมาก จุดชมวิวแบบมองไป
นี่ก็ที่พักนะ
อ๋อเออใช่ แต่ว่ามีคนอยู่แล้วไง ที่พักตรงเนี้ย แล้วเราก็เข้าไปดูข้างในก็ได้ มีอีกเยอะเลย ไป
Golden flames, silver vows. You hold me still, I don't know how. You're holier than I am. Holier than I am. I am the dust.
You are the rain. You pull me close, I push away. I swear I love you.
หลังไหนเนี่ย โอ้ โอ้ยวิวสวยมาก กรุณาถอดรองเท้า อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ให้ดูวิวตรงหน้าว้าวสวยมาก โอ้โห ตื่นเต้นอะเพราะแบบเราไม่เคยมาเที่ยวอะไรแบบนี้แล้วก็มาเห็นวิวแบบนี้ไงก็เลยแบบตื่นตาตื่นใจ ว้าวหน้ามืดหน้ามืดว้าวสวยจังเลยอ่ะ ดูดิดูดิดูดิ <laughs> ให้ดูห้องพัก ห้องพัก นี่ห้องพัก เออมีมุ้ง ลองนึกดูแบบตื่นมาตอนเช้านะเปิดมุ้งเนี่ย เปิดมุ้งอย่างเงี้ยมาแล้วก็ เดินออกมา เจอวิวแบบนี้โอ้โห สวยมาก โอ้ย ชีวิตติดพักผ่อน <laughs> เออห้อยขาได้ไหม อึ๊บ ไม่เคยเห็นนาขั้นบันไดไงนี่เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวแล้วได้เห็นนาขั้นบันไดเพราะว่าภาคกลางไม่มีวิวนี้ลานกางเต็นท์ภาคกลางไม่มีวิวนี้ให้เห็นเลย คุ้มแล้วที่เราขับรถลุยมาน่ะ ได้มาเห็นอะไรแบบนี้แล้วแบบว่า สดชื่นบรรยากาศดีมาก อันนี้คือน้ำตกของจริงเลยนะน้ำไหลลงมาตกแล้วก็ตกลงมาเป็นทอดๆเลยอ่ะลงนาเห็นไหม ว้าว น่ารักอะมีเปิดหน้าต่างตรงที่นอนได้ด้วย แสดงว่าของเราก็มีเหมือนกัน ของเราก็มีเหมือนกันนี่ไงแต่เราไม่ได้เปิดไว้ ดูดิ โอ้ อุ้ย บอกว่าตื่นมาตอนเช้าเราก็ชมวิวนี้ได้เลยอ่ะ เอ้า มีหมีบังวิว <laughs> ตูดเปียกอ๋อ เอากล้องมาเอากล้องมานะเก็บก่อน โห ตื่นตาตื่นใจกับวิวนี้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่แม่แจ่มนะป่าบงเปียง ตื่นเช้ามาลุ้นหมอกกะว่าจะได้เห็นหมอกแบบว่าเต็มๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนน่ะก็มีฝนตก แต่ถึงจะไม่มีหมอก แต่ว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้แปดโมงแล้วนะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศสดชื่น ปิ้นนี่แบบตื่นมาสดใสแจ่มใสเลย อยู่แม่แจ่มก็ แจ่มสมชื่อจริงๆ อากาศเย็นแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยใส่เสื้อกันหนาวด้วยมื้อเช้านะคะที่พักเขาก็มีอาหารเช้าให้ ปิ้นจะนั่งกินข้าวต้มจิบ กาแฟชมวิวแบบนี้ โอ้ สุโขย
เฮ้ยกาสีเข้า
เฮ้ยกาสีเดียวกับเสื้อเลย นอกจากที่นี่จะมีบรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็โอโซนดีเวอร์แล้วนะคะ สิ่งที่มีเสน่ห์ของที่นี่ก็คือป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยแหละ แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นอีกนะคะ ที่เนี่ยก็ยังเป็นถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ปกาเกยอด้วย แล้ววันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่บ้านของครูคนหนึ่งครูท่านนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นคนเปิดโลกให้เราได้เข้าไปเห็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ศิลปหัตถกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ปกาเกยอ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วอ่ะออกเดินทางกันเลยเชื่อว่าวันนี้จะต้องมีเรื่องราวแล้วก็เรื่องเล่าเยอะแยะเลย ตรงนี้มีจุดชมวิวด้วยสวยมากเลยมายืนตรงนี้ถ่ายรูปเห็นแบบพาโนรามาอ๋อแล้วทุกคนเรารู้ชื่อที่พักแล้วนะคะก็คือนี่ไงบ้านระเบียงนาป่าบงเปียง <laughs> เมื่อวานเรามากันแบบว่าไม่ได้จองเอาไว้แล้วก็แรนดอมมาเลยตั้งแต่ตรงนู้นนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไล่ดูที่พักมาเรื่อยๆจนมาถูกใจกับที่นี่นะคะแล้วตรงนี้ก็มีจุดชมวิวด้วยเห็นวิวพาโนรามาสวยมากมาถ่ายรูปตรงนี้แบบอ้าย รอสักเดือนหน้าอีกสองเดือนนะ ข้าวฟูๆกว่านี้สวยเลยก่อนออกเดินทางต่อขอเก็บภาพสวยๆตรงนี้ก่อนนะสวยมากเลยดูดิ
บรรยากาศที่นี่เงียบสงบแต่ไม่เงียบเหงา ทุกมุมที่มองพาให้เรายิ้มได้ ราวกับความเงียบนั้นกำลังโอบกอดเราไว้ให้ได้พักทั้งหัวใจ และสมองอย่างแท้จริง
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าบ้านครูสมศรีแล้วนะคะคุณครูน่าจะอยู่ข้างในเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ดูทางเข้าคลาสสิกมาก
บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา แต่เป็นเหมือนโรงเรียนสอนงานหัตถกรรม วิถีปกาเกอะญอ และบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต จิตวิญญาณ และวัฒนธรรมของชนเผ่า ที่สะท้อนให้เห็นผ่านงานศิลปะหัตถกรรม ของครูสมศรี ปรีชาอุดมการณ์ เหตุที่เราเรียกว่าครู เนื่องจากครูสมศรีได้รับเชิดชูจากสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย หรือซาสิทธิ์ ซึ่งเขาได้เฟ้นหาคัดสรรดาวแห่งวงการงานหัตถกรรม และยกย่องให้ครูสมศรีเป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ใช้สมองและสองมือ รักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของชาวปกาเกอะญอ ผ่านผืนผ้า ผ่านย่าม ผ่านเรื่องเล่า ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ตอนนี้ปิ้นอยู่กับคุณครูสมศรีปรีชาอุดมการแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีคู่ะ
คุณครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าศิลปะหัตถกรรมของปกาเกอะญอเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็เอาแต่เริ่มแรกแรกเกิดก่อนนะคะ เด็กขอปากกยอ ทุกคนต้องมีเสื้อตัวแรก เสื้อตัวแรกนี่เหมือนว่าเราแจ้งเกิดเนาะ ถ้าผู้หญิงก็ เสื้อสีขาว ถ้าผู้ชายก็เสื้อสีแดง และตัวหนึ่ง ก่อนที่จะทอก็ต้องเลือกคนด้วยนะ คนคนนั้นนิสัยดี มารยาทดี เรียบร้อย ทอให้เสื้อตัวแรกของเด็ก แต่ ต้องทอภายในวันหนึ่งให้เสร็จ ทอเสร็จแล้วก็ให้ก้อนหินใส่ก่อน ก้อนหินมีความหมายว่ามันหนาแน่น สอง คือว่าจะให้ไม้เคว้งเข้าใส่ก่อน มันจะจะรู้หน้าที่ทุกเช้าก็ต้อง มันต้องใช้ไม้เคว้งเข้าทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็ที่สามก็จะให้หมาใส่ หมานั้นไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย จะให้หมาใส่ แล้วก็ให้ให้เด็กใส่ทีหลัง แต่ว่าตอนนี้อ่ะ มันรู้สึกว่าหายไปบางคนอายุสามสี่สิบแล้วยังไม่มีเสื้อตัวแรกเลย
อ๋อ
สมัยก่อนมันต้องมีเหมือนว่าเราแจ้งเกิดว่าเราเป็นลูกของปากกยอ
เหมือนว่าเราต้องดึงเอาศิลปะวัฒนธรรมเก่าๆกลับมาให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักถูกไหมคะ
ค่ะพอดีเด็กอาจจะไม่รู้นะเนาะไปเรียนมาบางคนไม่รู้จักจากเซฟไฟ ว่าเป็นอย่างไรแต่งตัวทุกวันนี้เราจะแต่งยังไงก็ได้ มันก็มีจะแต่งเสื้อยืดจะแต่งกางเกงวงจะแต่งอะไรก็ได้แต่มันไม่ใช่สำหรับเรา เราก็มีชุดของเราเราก็มีเผ่าของเราเราก็มีเสื้อของเรา เราใส่ก็คือว่าเราก็เป็นเราเราก็คือเราค่ะที่ใส่ชุดชุด
ค่ะ ขอถามคุณครูว่าพอดีว่าเห็นว่าปากกากยอเนี่ยค่ะจะเด่นเรื่องย่ามค่ะย่ามโบราณและเห็นว่ามีหลายแบบเลยคุณครูช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าย่ามแต่ละแบบเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างเหรอคะ
คือว่าท่านธรรมดาเนาะเราก็ใช้ย่านธรรมดาไปไร่ไปสวนไปไหนก็ได้ค่ะธรรมดาไม่มี ไม่มีลวดลายเนาะไปไหนก็ได้แต่ว่าพูดถึงว่า ถ้า ย่านหันยาวมีความหมายว่า ใช้เฉพาะออกงาน
ค่ะ
งานบุญงานว่างงานต่างๆการใช้ย่านนี่สำคัญมากนะคะเวลาเราเดินไปไหนเขาจะมองที่ย่านถ้าย่านสวยนี่มันก็เด่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันต้องหันยาวนี่หมายความว่าไปทำบุญเวลาไปขายของอะไรหานมันยาวเนาะเงินทองจะได้ไหลมาเทมาไปทำบุญก็จะได้บุญบุญก็จะมาเยอะๆอะไรเนี่ยเวลาเราทำบุญด้วยย่านหันยาวมีความหมายเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็
อ๋อ
มีความหมายด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือทำมือทั้งหมดเลย
ทำมือหมดเลยค่ะแต่ว่าสมัยก่อนอะเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องต่อย่านให้เขาไม่ได้ดูที่หน้าตานะสวยไม่สวยเขาดูที่ลายผ้า
โอ
เออ้ เวลาไปไหนอะมันจะเด่งไงเนาะจุดเด่งไงหาน
ค่ะ
ย่ามันจะสวยเด่งมากเลยเลยเนี่ยก็สวยงาม
เหมือนเหมือนแบบ
ค่ะ
ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปลายจวักทำอาหารอร่อย
ค่ะ
คนก็จะชอบอันนี้ก็คือผู้หญิงที่มีฝีมือพอทำย่ามสวยคนก็จะชอบอย่างนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าทำสวยมีความเรียบร้อยมีความอดทนมีอะไรเนี่ยมีสมาธิมีค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างปิ้นทำนี่คือจบแล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ละลายก็คือออกแบบเองไหมคะหรือว่า
มันมีแต่ลายโบราณดั้งเดิมเลยค่ะ
อ๋อ
โบราณดั้งเดิมแล้วก็ แต่ตอนนี้ก็เริ่มทำแฟชั่นว่าเออเด็กสมัยใหม่จะใช้ยังไงอะไรบ้างนี่ค่ะค่ะ
ค่ะอย่างลายอย่างเงี้ยมีความหมายไหมคะ
มีความหมายค่ะนี่ลายของอันนี้ อันนี้ดอกมะเขือ
อ๋อ
อันนี้ลายตาลต้านเนาะอันนี้เป็นลายไม้
เหมือนเหมือนต้นไม้ใช่ไหมคะอ๋อ
ดอกไม้ต้นไม้ค่ะค่ะ มันก็มีความหมาย
ทางสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยหรือว่าซาสิทเนี่ยเขามุ่งมั่นและผลักดันให้ศิลปหัตถกรรมเป็นที่รู้จักและเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเชิดชูให้เป็นครูช่างศิลป์จากซาสิทค่ะ
ที่ได้อยู่กับศักดิ์สิทธิ์นี้คือว่ารู้สึกว่าภูมิใจดีมากที่ว่า เราก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ได้สูญเสียหายชุดแต่ไกลแล้วก็สวยงามต่อว่าเด็กรุ่นใหม่มันจะได้รู้จะได้เผยแพร่แล้วก็จะได้รู้จะได้ใส่จะได้มีความหมายเอกลักษณ์ของเราที่สวยงามทำให้ ทำในประเทศและต่างประเทศ
เป็นที่รู้จักใช่ไหมคะ
โดยที่รู้จักแล้วก็ต้องได้ขายด้วยอ่ะมีรายได้เสริมด้วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วย
อ๋อก็เหมือนว่า เหมือนว่าเป็นการต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมภูมิปัญญา
ค่ะ ใช่
อ่า
แรกๆก็ทำเป็นรายได้เสริมแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นรายได้หลักค่ะทำให้เงินทุกบาทที่ทำจากผ้าเข้าชุมชน
อ๋อ
ค่ะได้เงินทุกบาทที่เข้าชุมชนแล้วรู้สึกว่าคนรอบข้างที่ทำงานแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจดีใจมากค่ะ <laughs> ที่ที่ได้อยู่กับสิ่งนี้ค่ะแล้วก็ได้ได้ไปในเมืองด้วยนะได้ไปกรุงเทพได้ไปได้บินได้หลายที่เลยว่าเป็นว่าเหมือนว่าเจอสิ่งใหม่ๆทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูบอกมาว่าจากย่ามที่ราคาแค่สามร้อยใช่ไหมคะเหมือนเราสร้างมูลค่าเพิ่ม
ดีใจ จริงๆก็ปกติเราก็ขายแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยบาทเนาะ
อ๋อ
แล้วก็พอไปเจอสับสิบพวกเนาะเราเรายังจะพัฒนายังไงให้สินค้าเราราคาราคาแพงขึ้นเนาะอันนี้ประมาณเราก็ขายธรรมดาอย่างนี้นะสามร้อยบาท
อ๋อค่ะ
สองร้อยสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ราคาเพิ่มขึ้นนี่แบบนี้ค่ะอันนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยถึง
โอ
เก้าพันห้าร้อย
้
บาท
โห
ต่อใบค่ะทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นใช้เวลาเยอะขึ้น
อ๋อเขามี detail
ค่ะ
มี detail เยอะขึ้นนะจากที่เป็นผ้าทออันนี้ก็จะมีลายปักใช่ไหมคะ
ค่ะปกติมันก็แบบนี้ไงไม่มีลวดลายแบบนี้นะ
อ่า
แล้วก็เห็นใช้แบบนี้ก็ทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้น
ว้าวแล้วอย่างย่ามใบหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่เหรอคะครู
ปกติถ้าทอธรรมดาก็ประมาณสักวันหนึ่งเนาะวันสองวันก็เสร็จแต่ว่าถ้าทอลวดลายอย่างนี้ก็ประมาณสามวันอย่างนี้นะ
ค่ะ อันนี้สามวันอ๋อ
สามวันค่ะให้เสร็จ แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้ก็ใช้เวลาเยอะขึ้นนะ
อ๋อ
อาจจะเป็นคนที่เก่งๆก็อาทิตย์สองอาทิตย์ว่ากันไปเนาะ
มันถึงได้แพงขึ้นเพราะว่าใช้เวลามากขึ้นแล้วมันมีวิธีการทำยังไงบ้างเหรอคะ
ใช่แพงขึ้น ค่ะ ต้องทอกี่เอวค่ะ
อ๋อกี่เอว
ทอกี่เอวค่ะ ค่ะ
กี่กี่เอวเป็นยังไงปินอยากปินอยากเห็นขออนุญาตเข้าไปดู
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูได้ค่ะเดี๋ยวจะทอค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณครูพาไปดูนะคะ
ค่ะค่ะ
ทางสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย หรือซาสิต เขามุ่งมั่นผลักดันงานศิลปหัตถกรรมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เพื่อให้คนรุ่นใหม่ๆเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ตอนนี้คุณครูกำลังสาธิตวิธีการทำย่ามให้เราดูอยู่นะคะ ดูเหมือนจะง่ายนะ แค่แบบ <laughs> ลูดๆแต่พอมาดูใกล้ๆเนี่ยรายละเอียดเยอะมาก ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความชำนาญแบบสุดๆเลยอะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละลายมีความหมายของมันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว อย่างนี้ถ้าปิ้นลองทำบ้างได้ไหมคะครู
ได้ค่ะ
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะแต่ว่าต้องใช้
ไม่ยาก
อะไรนะ
แต่ดูแบบมีหลายเส้นมากนะ <laughs> จะรอดไหม
มันต้องมีช่องของช่อง
อ่า
ช่องไหนช่องนั้นค่ะที่ว่า
พอทำมาละลายมันอยู่ด้านหลังนี่สวยเลย
อันนี้ ทำลายดอกมะเขือ
ดอกมะเขือ
ง่ายๆ ง่ายๆดอกมะเขือ
ครูบอกว่าง่ายแต่มาดูว่าปิ้นจะง่ายไหม มาถึงคิวปิ้นบ้าง ถ้าเหมือนกำลังจะเล่นเครื่องเล่นอะไรสักอย่าง <laughs> เอาละได้แล้ว
อืม แล้วเขาเรียกจะมาพูดแล้วเล่นปะพอกันนะ ตึงๆอ้าวเออนี่อ่ะ
<laughs> ตึงๆ แล้วก็กระสวยใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ โอ้ ตึกตึก
อ๋อทำแรงๆ แล้วก็ตี
อืม
ชึบชึบชึบยังไม่ต้องเอาออก
แล้วก็ออกแล้วก็นี้เอาลงอีก
อันนี้เราเอาออกไหมคะ
เอาออก
เอาออกปึ๊บ
เอาออกได้เฉพาะอันนั้นอันเดียวนะ <laughs>
<laughs> แล้วก็ใส่กระสวยเข้าไป
ค่ะ
ปึ๊บตึงๆ
ได้แล้วเกณฑ์แล้ว
เออ <laughs> ครูโชว์ว่าเก่งแล้ว
<laughs> ทำสามสิบรอบก็ได้แล้วไง
สามสิบรอบ <laughs> แล้วก็ตีเข้ามา
<laughs> อ่า
งัด
ก็ยกนี้ออกขึ้น
ยกอ่ะดึงอย่าเพิ่งเอาออก
มันจะเพิ่งออก อืม
ยกก่อน
เอายกขึ้นเอา อ่อนเอว
ฮึบ
อ่อน
อ่ะอ่ะ
นี่มาตรการได้ปีว่าเออนี่อ่อนเอวอ่อนอ่อนอ่อน
อ่อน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 
เอา เอาดึงอันนี้ออก
ดึงอันนี้ออก แล้วก็สอด
อืม
โอ้โหขั้นตอนเยอะนะเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะคะ ว่ากว่าจะได้เป็นผ้ามาหนึ่งผืนเนี่ย
<laughs>
ครูบอกอ่อนเอวอ่อนเอวปิ้นเนี่ยอ่อนใจเลย <laughs> กว่าจะได้
โบราณถ้าทอผ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แฟงนะ
โอ้งั้นปิ้นคงไม่ได้ใส่ <laughs> พอเราทอเสร็จก็จะได้ย่ามเป็นผืนผ้ามาแบบนี้ใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้ก็คือย่ามปกติ แต่ปิ้นเห็นที่ครูใส่
<laughs>
มันใหญ่มาก อันนี้ด้วย อันนี้ก็คือย่ามยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะบรรจุของเยอะ
ยักษ์สมชื่อ ยักษ์จริงๆ มันใหญ่มาก
เลี้ยงครอบครัวได้
ทำไมถึงใช้คำว่าเลี้ยงครอบครัวคะเขามีวิธีใช้ยังไง
เพราะว่าผักหน่อไม้ไปเก็บในป่าก็ใส่ตรงนี้หมดเลยไงให้ได้ทำเต็นนี่ก็พอกินฟักทอง
อ๋อเหมือนกับว่าเข้าป่า
ได้มาก็เนี่ยเต็งสมัยก่อนมันไม่มีกระสอบไงต้องใช้อันนี้เวลาใช้ก็เวลาขึ้นป่าขึ้นดอยสูงๆเนาะ ต้องใช้หัวช่วย นี่แบบนี้
หัว อ๋อ พาดหัวไว้
ค่ะเออแบบนี้
อ่า
ถ้าเมื่อยเออถ้าไม่ไหวแล้วก็อันนี้นี่นี่เอามือนี่นี่
อ๋อ นี่ โอ้ ดูสบายขึ้นเยอะเลย
<laughs> เดี๋ยวด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
อ่ะ เป็นเหมือนแฟชั่นนะคะ เหมือนแบบเสื้อคลุม
เดินสบายเข้าป่าเลย
ค่ะ
ได้ของเต็งก็มีของกินแล้วไงกินได้หลายวันไงเนี่ย
อื ม เออมันก็เก๋ดีนะ
ใหญ่ๆ
เหมือนแบบเป็นแฟชั่นเสื้อคลุมอีกอย่างหนึ่งที่แบบใส่ของได้ด้วย อันนะครูคะอย่างผลงานผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรเหรอคะ มันถึงได้มีลวดลายที่แตกต่างกันแบบนี้
คือว่าทุกอย่างนั้นที่ทำมานี่ก็จะจะอยู่กับธรรมชาตินะเพราะว่าเราไปที่ไหนก็เห็นใบไม้หรือว่าเห็นดอกเห็นอะไรก็เหมือนเราก็มาใช้เนาะมีไปช่วงช่วงเอาผลไม้เนี่ยออกฤดูเออเราก็มาเวลาเรากินหรือว่าเรายังไงมันแตกกับเสื้อผ้ามันติดเออเอามากลับมาย้อมผ้า
ทั้งหมดนี่คือใช้สีธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าหลายๆสีก็ออกจากธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าเรารวมกันแล้วสีเขียว
อย่างนี้ก็เป็นสีธรรมชาติเหรอคะอันนี้คือสีจากอะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะสีธรรมชาติ อันนี้สีเปลือกไม้
เปลือกไม้
ค่ะหน่วยไม้
กว่าจะได้ย่ามแต่ละใบ มันไม่ใช่แค่การถักทอเส้นด้าย แต่มันคือการถักทอเรื่องราว ถักความอดทน ถักภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น การได้ลองลงมือทำด้วยตัวเองในวันนี้ มันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่มันคือการได้สัมผัสหัวใจของวัฒนธรรม แบบแม่แจ่มจริงๆ
ได้นะด้านนี้
อ๋อ
อันนี้คนตาย คนตายเขาจะใช้อย่างนี้ มีมีแต่เขาบอกว่าทำไมมันมีลายขั้นเดียว มันก็มีความหมายไง นี่อันนี้อันนี้คนเรามีชีวิตอยู่เราหนอย่างนี้
อ่า แต่พอเสียชีวิตไปเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่ง
พอเสียชีวิตครั้งสุดท้ายก็ใช้อย่างนี้นี่เขาดูไม่ได้นะเขามีความหมาย <laughs> เวลาใช้ผิดมันก็ผิดอันนั้นค่ะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรคะครู
อันนี้เป็นผ้าผ้าห่มแดงเนาะผ้าที่มีลวดลายจากที่ เวลาเมื่อก่อนมันไม่มีเสื้อกันหนาวนะเวลาเขาไปงานไปซอไปอะไรเขาจะเอาผ้าตุงเนี่ย
ห่มไป
เขาจะตุงอย่างนี้ค่ะ
อันนี้พอได้มาทำจริงๆปิ๊นถึงได้รู้เลยค่ะว่างานศิลปะหัตถกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะเป็นอย่าง
มันต้องใช้ทั้งการฝึกฝนความอดทนความตั้งใจ ต้องใช้ทักษะแล้วก็ภูมิปัญญาที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นด้วยปิ๊นว่าสิ่งที่เราทำและกล้าส่งต่อมันด้วยความตั้งใจเนี่ยมันทำให้ของสิ่งนั้นมีคุณค่ามากขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วใครที่มาเที่ยวแม่แจ่มนะคะ ก็สามารถเข้ามา ศึกษาดูงานได้เหมือนปิ๊นเนี่ยแหละ หรือว่าจะเข้ามาหาคุณครูสมศรีได้นะคะ ปรึกษาเรื่องผ้าทอหรือว่าย่ามโบราณก็ได้ คุณครูเปิดให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวได้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่แหละค่ะ คือภูมิปัญญาแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เรายังสามารถจับต้องได้อยู่
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะครู
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs>
การได้มาสัมผัสเรื่องราวของครูสมศรีในวันนี้ ไม่ใช่แค่ทำให้ปิ๊นเข้าใจงานหัตถกรรมวิถีชาติพันธุ์มากขึ้นนะคะ แต่ยังได้เห็นคุณค่าของงานฝีมือที่เต็มไปด้วยหัวใจและความตั้งใจของคนทำจริงๆ อย่างความตั้งใจของซาสิทธิ์ที่ให้ความสำคัญกับการสืบสานงานศิลปะหัตถกรรมของไทยในทุกภูมิภาค และยังสนับสนุนการสร้างความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยมีการยกย่องเชิดชูครูสมศรี ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ให้ได้เป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรมไทย อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้คนไทยได้รู้จัก และเข้าใจงานศิลปะหัตถกรรม มรดกทางภูมิปัญญา เป็นเอกลักษณ์แห่งชาติพันธุ์ไม่ให้สาบสูญไปตามกาลเวลา ซึ่งจะเห็นได้ว่าซาสิทธิ์ ไม่เพียงแค่ช่วยรักษาของเดิมให้คงอยู่ แต่ยังช่วยเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้คนรุ่นใหม่และคนทั่วไป ได้เห็นว่าศิลปะหัตถกรรมไทยก็สามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าและมีคุณค่าได้ไม่แพ้งานไหนในโลกเลยค่ะ
วันนี้ปินมีความสุขแล้วก็อิ่มใจมากเลยค่ะครู ปินได้ลองทอผ้าที่ครูเขาจะเอาไปทำย่ามจริงๆด้วยนะ ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เบื้องหลังความเป็นมาของลวดลายผ้าทอของชาวปกาเกอะญอด้วย ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ เย่ จริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังมีภูมิปัญญางานหัตถกรรม แล้วก็งานฝีมือที่น่าสนใจและควรค่าแก่การสนับสนุนอีกเยอะเลยนะคะ ปินเองก็อยากไปอีกหลายๆที่เลย อยากไปเวิร์กช็อปกับครูช่างที่มีฝีมือ และพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้แบบไม่กักเลย ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านครูช่าง หรือว่าทายาทช่างหัตถศิลป์ที่ทางซาสิทธิ์เขาได้สนับสนุนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องทางของซาสิทธิ์เลยค่ะ และถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจศิลปะหัตถกรรมของชาวปกาเกอะญอ หรือว่ามี plan อยากมาเที่ยวเชียงใหม่ และอยากแวะมาเรียนรู้วิถีชุมชนแม่แจ่มแบบใกล้ชิด ปินแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ย่ามโบราณแม่แจ่ม ในนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวผ้าทอ แล้วก็ลวดลายดั้งเดิม รวมถึงเวิร์กช็อปที่ใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้ แม่แจ่มเนี่ยไม่ใช่แค่สถานที่เที่ยวสวยๆนะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยภูมิปัญญา และผู้คนที่พร้อมจะเปิดบ้านเปิดใจให้ทุกคนเสมอเลยค่ะ
คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายนะแต่ว่าลายผ้าไม่มีวันตายถ้าสมมติว่าลูกซื้อกับแม่อันนี้คือว่าจะจดจำได้ว่านี้ก็เป็นของครูชาติสมศรีปรีชาอุดมการณ์อะไรนี่ค่ะเพราะว่าเราจะต้องตายลายผ้าไม่มีวันตาย
เป็นตำนาน
เป็นตำนาน